ดุเดือดไม่แพ้กระสุนที่ชายแดนเลยค่ะสำหรับโพสต์ล่าสุดของนักแสดงหนุ่มอาร์ตพศุตม์ที่ออกมาเคลื่อนไหวฟาดแรงใส่รัฐบาลไทย กลางกระแสความตึงเครียดจากสถานการณ์ประทะระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่ดูเหมือนจะยังไม่เห็นทางจบง่ายๆ หลังจากที่มีการเจรจาหยุดยิงไปก่อนหน้านี้ แต่ทหารกัมพูชายังฝ่าฝืนข้อตกลง และยังมีเสียงปืนดังสนั่นต่อเนื่องถึงวันที่ 5 จนกองทัพไทยต้องออกมาประณามว่าเป็นการกระทำที่ไม่รักษาสัญญา เรื่องนี้ทำให้คนไทยจำนวนมากไม่พอใจ และหนึ่งในนั้นก็คือพระเอกมาดเข้มอย่างอาร์ตพศุตม์ค่ะ เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมา อาร์ตได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยน้ำเสียงฟาดเดือดถึงรัฐบาลไทย โดยเขียนว่า เมื่อไหร่รัฐบาลจะแถลงข่าวให้โลกรู้ว่า ไอ้เขมรแม่งเริ่มยิงเราก่อน แล้วแม่งไม่หยุดยิงตามที่ตกลงไว้ เมื่อไหร่รัฐบาลจะฉลาดสักที โง่จริง โพสต์ดังกล่าวทำเอาโซเชียลแทบลุกเป็นไฟ ชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ทั้งเห็นด้วย และวิจารณ์อย่างหลากหลาย หลายคนบอกว่าอาร์ตกล้าพูดในสิ่งที่ประชาชนหลายคนคิด แต่ไม่มีโอกาสพูดเสียงดังแบบนี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า การที่คนบันเทิงลุกขึ้นมาพูดถึงปัญหาสังคม เป็นสัญญาณว่าประชาชนเริ่มหมดความอดทน กับการทำงานที่ล่าช้าของรัฐบาล แม้โพสต์นี้จะเต็มไปด้วยความโกรธและการตำหนิอย่างรุนแรง แต่ก็สะท้อนให้เห็นความห่วงใยบ้านเมือง และความต้องการให้รัฐบาลไทย ปกป้องศักดิ์ศรีของประเทศอย่างจริงจัง หลายคนในโซเชียลได้แชร์โพสต์นี้ออกไปพร้อมติดแฮชแท็กชายแดนไทยกัมพูชา อาร์ตพศุตม์ฟาดเดือด จนติดเทรนด์ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงค่ะ ท้ายที่สุดนี้เราคงต้องจับตาดูกันต่อไป ว่าเสียงของประชาชน รวมถึงคนดังอย่างอาร์ตพศุตม์จะส่งผลให้รัฐบาลมีการสื่อสารและออกมาตรการชัดเจนมากขึ้นหรือไม่ เพราะในเวลาที่ประชาชนเดือดร้อน สิ่งที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดก็คือความจริง และการปกป้องประเทศอย่างเต็มที่ค่ะ